សម្មាតៈគតិនិមតៈសតិវិញ្ញាណតតៈសម្មោតៈសាសនាសវិសាចតិកសាតិកច្ចសាកសាចតិសច្ចតិកាអេបងបន្ទូលិយន្តថាយ៉ាងខ្លាំងកាពីអំណពើពន្ធអុបិស្ដែងចិត្តនៅសូរជាទីបព៌តម័យអានគិថានេះអេម៉ងអករអលិយន្តងសន្តានបិតង្កានីកោវៈពិឆាយយៈទាំងសាយទេបន្ទូលិយន្តថាយ៉ាងខ្លាំងកាពីអំណពើពន្ធអុបិស្ដែងចិត្តសូរនេះទៅខ្ញុំតាមស្រីបែចំនួនថៃគ្រប់យ៉ាង สัตกาบิกาสัตกาโยนแนต้นังสมีปุรวยเมตตาเทวมิตาตินี้ทจมเส็นยสสนภูมิตอนโตบาบาคลันสังมกุ้อาชั่วเนจะดิมพอดอมจิวิเจเปเซีินาเบลเคเมอุสัสโกเจเนปันาอเตเปโซโควาติเทวิชมปันโนติโซวาพิาเทวิชัองปันโนติโซวาพุทเทวาชัปันโนติโซวาพุทเทวิช่ปันโนติโซวา พระหาเทวานัมปันโนติโสวาสุเทวานัมปันโนติโสวาสาวเทวานัมปันโนติโสวาปราราหูเทวานัมปันโนติโสวาพะเกตเทวานัมปันโนติโสวาหันสัมมาสัมผูถวายชัยเจรณสัมปันโนสุตโตโลกาเวทนาสังสานคาเทวีสามนางพุทถวายกวาบกวาบกวา